โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตายแล้วแหม รอมาต้องนาน รอดู มัน โอ้โหนี่โชคดีมากทันนะตรงลงต่อเอาใช่ไหม ต่อต่อ ต่อไม้เออไม่เป็นไร อ้าวข้างบนทำไมมันงั้นอ่ะ มันอ่อนเหรอ อ่อนตามแบบเหรอ อ๋อ โอ้โหสุดยอดจริง อือหือ
ตั้งใจบท
นี่ตั้งใจบทเห็นเลยนะเนี่ยดูเหมือนกับเป็นคาน รับน้ำหนักไม่ไหว
โอ้ตรงนี้โค้งสวยจัง
ไหน
นี่ไง
ก็นี่ไง ดูสิ เนี่ย สุดยอดเลยเนี่ย ไม่เกี่ยวกับฝีมือฝีมือเขาดีอยู่แล้วเกี่ยวกับความเข้าใจ ว่าบทกระทั่ง
ในแบบก็บทใช่ไหม
บทครับในแบบ
ว่าบท
ตามซุ้มนะครับ
ตามเลยครับ ซุ้มมันซุ้มถูกบทก็บทตามหมด
<laughs> ต่อยบอกอาจารย์ต่อยบอกหมุนไม้คด แล้วไอ้ไอ้คนทำนี่มันก็สุดยอดจริงนะ เดี๋ยวพอมีซุ้มแล้วมันไม่รู้สึกอะนะ เออเรื่องซุ้มนี่นะ พอถึงพอมาพอมาถึงจุดนี้ปั๊บเนี่ยนึกถึงจะคุณสมยศนะ
ครับ
เพราะว่าเสาเนี่ยเขาจะจบเลยนะ เขาทำเสาซุ้ม แล้วโอ้โหคิดดูสิถ้าเกิดเป็นซิลิคอนบอลเราจะต้องปั้นเสา บ้าเลือดขนาดไหน คุณสมยศทำเสาเสร็จปั๊บก็ทำสี่ต้น ทำหนึ่งต้น ทำคู่หนึ่ง
ครับ
แล้ว เราไม่สามารถเอาหนึ่งต้น มาพลิกเป็นต้นขวาต้นซ้ายไม่ได้
ไม่ได้ครับ
เออ
แบบต้นไข่ต้นมันไป
อืม ตอนนี้เราก็เราก็ เอาเอาที่เขาทำมาแล้วเนี่ยมาปั้น เห็นไหมเอาดินน้ำมันปั้นแล้วก็ทำพิมพ์ยางไปหล่อ
เล็กโต
อิเล็กโต
ครับ
แล้วมาประกอบ
ครับ
แต้มแต้มได้หมดจบเลยเนี่ยง่าย แล้วก็ไอ้ส่วนกระจังต่างๆที่ปักอยู่บนหลังคาเนี่ยก็ใช้วิธีปั๊ม หรือว่าใกล้ตาเราหล่ออิเล็กโตก็ได้ หาไม่แล้วมันก็จะต้องทำ support
ครับ
ถ้าเป็นอีซิลิคอนนะ
ครับ
อืม อันที่หลังคาก็ใช้วิธีเดียวกันนี้ได้
ครับ
โอ้โห
แล้วก็ตั้งแต่เหมถึงยอดก็จะหล่อ
งั้นนะสิเห็นท็อป
จะหล่อก็
เห็นท็อปเชียร์มากว่าอิเล็กโตว่าทำอย่างนี้อย่างนี้ดีใช่ไหม
ครับ
เออ มันเป็นงานตกแต่งนะเออตอนนี้ไอ้แล้วลอสแว็กเนี่ยบางทีมันเป็นงานงานปั้นหล่อ บางทีมันไม่เหมาะกับอย่างนี้อืม
กระบวนการมันสั้น สั้นกว่า
อืม
ความซับซ้อนมันน้อยกว่าหล่อ
อืม อืม มันดูไม่ มันเอาอาจารย์เห็นไหมเวลาเรา ในยุโรปเราเห็นรูปสลักหินหรือรูปบรอนซ์เอาไปวางในอาคารเนี่ยหรือวางตามตัวเนี่ยอย่างกับที่ดูโอโมที่มิลานน่ะเราเห็นเป็น sculpture นะ เอาไปวางใช่ไหมเป็นร้อยเป็นกี่รูปก็ตามใจเอาไปวางประดับ เราไม่ได้เห็นเป็นเต็กนะ ไอเนี่ยความรู้สึกแบบนะผมรู้สึกนะว่า ถ้ามันเป็นแบบที่คุณสมยศทำมันเป็นเต็ก แต่ถ้าเป็น lost wax แล้วมันเป็น sculpture แต่นี่เราจะทำเต็กนี่ อืม อืม เพราะว่า ความรู้สึกมันหนักแน่นกว่ามันหนาเทอะทะไอ้นี่มันเป็นงานตกแต่งไงอ่า เหมือนหลังคาเนี่ยแทนที่จะ บุทองแดงเนี่ยหล่อไปวางเนี่ยมันไม่ใช่เออดูแล้วมันเป็นงานปั้นหล่อไม่ใช่เป็นเต็ก เพราะเวลาหลังคาในยุโรปมันเอาไปตีเป็นแผ่นๆนั้นนะเรารู้สึกมันเป็นเต็กมากเลยนะเพราะว่ามันเป็นหลังคาทองแดง อืม ถ้าก็เหมือนกับเทวาลัยอ่ะเราไม่รู้สึกว่าเป็นเป็นหลังเป็นเป็นหลังคาทองแดงนะรู้สึกว่าหล่อไปตั้งไง เออ นี่เนี่ยชอบตรงนี้ถึงได้บอกว่าชอบไอ้แผ่นๆนั้นมากเนี่ยแล้วก็จะไปทำลายแผ่นของเขา
เพดานตอนนี้
เพดานซุ้มเป็นอะไร
เพดานซุ้มยังอาจารย์ยังไม่ได้
ภายในเป็นไม้
เยอะ
เป็นไม้ใช่ไหม
รู้สึกตามจะหาผู้
ไอ้ดาวเพดานน่ะ
ครับหรืออาจารย์จะเป็นทองแดงหมดก็ได้
เออโอ้
ดาวก็ทองแดงอะไรครับมันก็จะได้เป็นชุดเดียวกัน
เออ อ๋อ นี่พอพอเห็นคุณสมยศทำอย่างนี้นะโอ้โหแม่ง ดูแล้วมันไปได้เยอะเลยนะ
มันทุ่นแรงได้เยอะครับอาจารย์
โอ้โห แบบ เราเป็นช่างปั้นเราจะตายอยู่แล้ว
โอ้ใช่เลยครับถ้าเป็นตอนทำต้น
คุณถวันว่าอาจารย์หล่อมาเลยเอ้ยปั้นมาเลยผมหล่อ
มันใหญ่ครับเราไม่ไหว
มึงพูดว่ากูปั้นไปเลยเนี่ยมันพูดจะโอ้โหมันไม่ใช่ง่ายๆนะ โอ้โหมัน ปั้นจนจะพิการน่ะ หลังขดหลังแข็งอ่ะ อืม มันไม่ใช่ทำง่ายๆ แล้วเนี่ยไอการรักษาปริมาตร การควบคุมปริมาตรก็ดีเส้นก็ดี proportion อะไรต่างๆดี ผังเผิงเลยมันทำได้เป๊ะเลยนะ เอานี่ถ้าเกิดว่าไปทำ ถ้าหล่อเป็นซิลิคอนบอร์ดแล้วทำต้นแบบเป็นโฟมเนี่ยคุณเบียร์ใช่ไหมอ้าวจะผ่านกระบวนการเนี่ยพอเป็นเป็นขี้ผึ้งเอาแล้วตัด ต่อพอต่อนี่ไม่ต้องพูดกันแล้วใช่ไหมฮะโอ้โหแบบ เห็นเห็นว่าเวลาเขาเขาจะเบ่งออกแล้วก็เอาแม่แรงไปถีบนะผ่าแผ่นทองแดงแล้วถีบแล้วก็เคาะ แล้วก็ ยาก อันนี้ถ้าเกิดว่าเราหนาสามมิลมันมันปั๊มได้ไหม ได้มันก็จะเบลอไปอีก
อยู่ที่ปั๊มกี่ทีครับ
พี่พูดอย่างนี้ไม่ได้ต้องการหนาขึ้น เราไม่เคยเห็นเราไม่เคยซัดดี้มันความจริงอะ หนากว่านี้มันจะได้ไม่คมไงท็อป
ข้างในเป็นไม้ครับอาจารย์ครับ
ฮะ
ภายในเป็นไม้ข้างนอกเป็นปูน
อ่า อ๋อเหรอ เออถ้างั้นก็เป็นเอาแผ่นทองแดงมากุก็ได้แล้วเราจะหล่ออิเล็กโตไปติดเป็นดาว
เป็นโครงสร้างที่รัง
ครับ
ว่าถ้าว่า ถ้าว่ามันเป็นสามมิลเนี่ยไม่ได้แคร์ว่าจะทนจะหนาแต่ว่าต้องการให้มันมน
ครับ
เพราะยิ่งหนามันยิ่งมนใช่ไหมอ่าแต่ตรงเชื่อมเนี่ยก็เราก็เชื่อมอย่างนี้สิ อย่างที่ท็อปพูดนะใช่ไหม
ครับ
แล้วก็จะได้เป็น มันจะได้ไม่คม นี่ เขาเขาเขา เขาตัดเป็นแบบเลยใช่ไหม
ครับ
อืม มันแหลมลงมาตรงกลาง ขัดเอานิดนึงเดี๋ยวพอถ่ายซุ้มอาจจะหาย ตรงกลางมันแหลม รู้สึกไหม ตรงกลางมันตุงลงมา มันไม่ได้เอื่อย อืม เนี่ยประมาณแค่นี้
ปัด
ปัดเอาปัดเอามันตุงอ่ะ
จริงๆอ่ะมาเป็นด้านในก็ได้มุมด้านในก็จะใส่